เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านพร้อมที่ดินสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ใครชอบบ้านสวนหลังนี้ก็ลองดูลองพิจารณาดูได้ครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับเพียง แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านสวนพร้อมต้นไม้ครับอาทิเช่นกล้วยนะครับมะม่วงมะยงชิดมีฝรั่งครับ มีสระไว้เลี้ยงปลานะครับเปาะปลาไว้หลายร้อยตัวแล้วครับ มีปลาสวายปลาบึกปลาตะเพียนครับ แล้วก็ยังมีไก่ชนด้วยนะครับเล้าไก่ชนไก่แจ้เป็ดให้ด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับคนชอบบ้านสวนผสมผสานแนวบ้านสวนครับบรรยากาศดีๆฟินๆเลยนะครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ รอบข้างก็มีแปลงเกษตรครับ มีไฟฟ้าใช้นะครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยงามครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ แปลงนี้ก็ไม่เปี่ยวไม่ร้างครับ มีเพื่อนบ้านอยู่กันเยอะนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลบ้านโค้งครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ครับบรรยากาศดีๆครับ แปดแสนห้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ